ด้อมส้มเฮอีก ทิมพิธาโผล่กลางไอจีแอฟทักษอร หลังเห็นโพสต์ล่าสุด เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟทักษอรพักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานนี้ก็ยังเข้ามาเพียบ ซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆ สำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆ ครั้งคนยังเชียร์แอฟทักษอร ทิมพิธาให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรกำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่ ซึ่งจะออนแอร์ในวันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นตอนแรก โดยทางด้านแอฟทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพโปรโมทละครเรื่องใหม่ลง ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตตาดีเห็นทิมพิธาโผล่กลาง ไอ จี แอฟทักษอรหลังโปรโมทละครเรื่องใหม่ โดยทางด้านทิมพิธาได้เข้ามากดไลค์รูปภาพของแอฟทักษอร โดยงานนี้ทำเอาชาวด้อมส้มฟินอีกแล้ว เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า พ่อทิมมากดไลค์ให้กำลังใจแม่แอฟแล้ว ขอให้ซีรีส์ปังๆนะคะ พ่อทิมมากดไลค์ให้แม่แอฟแล้วนะ พ่อส้มเรามากดหัวใจด้วยอะ